โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละคร นะครับผมจะเป็นตัวไหนเราไปชมกันเลยฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าหัวขโมยครับผมนี่ฮะที่ผมชอบที่สุดเลยนะฮะ โอเค มาครับเรามาเริ่มจาก skill ของเขากันเลยนะฮะ skill ของเขานี่นะฮะไม่เป็นมิตรนะฮะเขาจะสามารถฉกไฟฉายนะฮะ เวลาใช้ไฟฉายเนี่ย จะใช้ได้นานขึ้น 50% เลยนะคือนานกว่าคนอื่นเลยนะ จะพกไฟฉายได้เพิ่มมากสุดสั่งก็บอกนะฮะสามารถวาง ได้ด้วยนะครับผมโอ้สุดยอดไปเลย แล้วก็อันนี้คือความยืดหยุ่นนะฮะคือการกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางต่างๆข้ามไม้นะฮะและข้ามหน้าต่างได้อย่างรวดเร็วนะครับผม แล้วก็ชอบของสะสมนะฮะ ก็คือประมาณแบบว่าเป็นหัวขโมยเก่าอะแต่พยายามทำตัวเป็นคนดีนะฮะ การเข้ารหัสโลกเพื่อนร่วมทีมทุกคนเพิ่ม 10% และแถวความสำเร็จในการเปรียบเทียบแคบลง 10% นะครับผม แล้วก็สะเดาะกุญแจนะครับพรสวรรค์ในการสะเดาะกุญแจ ความเร็วในการเปิดหีบ 100% เลยนะครับ โอเค perk ผมก็เดี๋ยวนะฮะให้ดู perk ก่อน โอเคครับผมนี่ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปเล่นให้ดูกันครับ เดี๋ยวเราตัดไปตอน หาห้องเจอเลยนะครับผม โอเคเราเจอห้องแล้วฮะไปเลยกันเลยครับ กดพร้อม เดี๋ยวปั้นคนในทีมหน่อยดีกว่าปั้นคนในทีม สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่MikadoGamingฝากกดไลค์กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วย What the fuck รีบแท้ มาแล้วครับผมสวนสนุกนะครับ ดูที่ว่าเราจะโดนจับเป็นคนแรกหรือเปล่า <laughs> โอ้โห ไปฮะก่อนอื่นเลยนะฮะเราโฟกัสฉายสามก็บอกใช่ไหมล่ะ เราต้องหากล้องก่อนนะฮะ เราจะพกไฟฉายไปเลยครับเราใส่ก็บอกไฟฉาย แจ๋ว <laughs> แจ๋วไปเลยใช่ไหมล่ะไปฮะนี่เราเจอละ เราจะได้ไฟฉายหรือเปล่าเหอะเรื่อง คนอย่างเร็วอ่ะทุกคนดูดิ แม่มไม่ได้ไฟฉายว่ะ คือเราต้องเป็นนักเปิดกล่องว่ากันเถอะใช่ไหม นักเปิดกล่องในตำนานมาไว้ แจ๋ว เราต้องจำจุดเกิดกล่องฮะนี่ไงเจออีกแล้วอีกใบหนึ่ง เดี๋ยวนะ เจอคนครับเราจะทำการจูคิงดอม เอาไม่ไล่เลย ดูก็ทำ โอเคฮะเราจะทำกล้องต่อไป ภารกิจของเรานะฮะ เราเป็นตัวป่วนนะฮะเราต้องช่วยเพื่อนอ่ะ เมื่อเสร็จแล้วหนึ่งกล่อง ไปฮะ ไปจ้าไปจ้าเจอแล้วเจอทุกใบอ่ะกล่องอ่ะ เห็นผมมั้ยนะ ไม่เห็นผมเว้ย ไม่เห็นผมเว้ย อย่างวะ บอทหรือเปล่าวะดิ โอเคเจอกล่องอีกแล้ว เอาทุกใบอ่ะ ไฟฉายไม่ใช่อีก คำ เขาไล่ไข่ได้บ้างไหมนะ จีจีตาจีตาจีตา แจ๋ว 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 ไอ้ สับล็อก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 เอาไม่เห็นเรา สับล็อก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 บังเขาให้จีตายทีปี ตึ๊บ ไปแจ๋ว เดี๋ยวเครื่องเสร็จหรือยังอ่ะเราทำต่อให้ก็ได้อ่ะรอเพื่อนเอาไปตามเพื่อนไปแล้ว โอ้เครื่องมันนิดเดียวเอง เฮ้ยกลับมาแล้ว จีตาจีตาจีตาสเต็ป moonwalk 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 แจ๋ว จีตาจีตาซ้ำซ้ำซ้ำ เอาไปโดนว่ะ เจน เฮ้ยนี่มีกล่องว่ะ ตามแล้ววะ โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ไม่ใช่ไฟฉายอีกว่ะ ทำไมไฟฉายมันหายากหายิงไงวะ ถามเครื่องบ้างอะไรบ้างนะฮะถามเครื่องบ้างอะไรบ้างไงฮะ skin ผมสวยไหม อย่างลบแจ๋ว เจอจากที่แล้วทุกคนไปเร็ว let's go man มัด โคสติกเกอร์โคสติกเกอร์ นี่มาฆาตกรจะ easy โบไปหน่อยนะฮะ โชว์สเต็ป moonwalk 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 ครับสเต็ป moonwalk ไป หลบหนีได้โอเคครับผม เพื่อนเราเล่นดีทุกคนนะ ให้กำลังใจเข้าไป เฮ้ยเราได้รับ skin ใหม่เว้ยทุกคนโอ้แต่เราไม่ใส่ฮะเรา skin เราสวยแล้ว โอเคครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Mikado ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นรีวิวตัวอะไรจะไปดูกันเลยครับ